ครับ สวัสดีครับ จากร้าน Make Race นะครับผม วันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผม ติดตั้งใน Honda Civic นะครับผม นี่คือหน้าตาของรีโมทนะครับ มีล็อกคลายล็อกเปิดฝาโปร่งท้ายนะครับผม รีโมทตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งใน Honda Civic ต่อมานะครับผม เราจะมาดูฟังก์ชันเดินเข้ารถ รถคลายล็อกเดินนอกรถ รถล็อกนะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ ผมจะเดินเข้าหารถนะครับ อ่า ตอนนี้รถคลายล็อกแล้วนะครับผม สังเกตจากไฟได้นะครับ ครับ เราจะเดินออกนอกรถนะครับผม รถล็อกแล้วนะครับ ต่อมาเราจะไปดูฟังก์ชันสั่งสตาร์ทกันนะครับผมจากรีโมทนะครับ สังเกตที่ไฟนะครับผม อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม เราจะดับจากรีโมทนะครับผม ขณะที่รถสตาร์ทประตูก็จะล็อกอยู่นะครับ จะดับจากรีโมทนะครับ รถได้ดับแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผม เราจะสตาร์ทด้วยรีโมทและดับด้วยปุ่มนะครับผม นะครับ กดสตาร์ทครับ อันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับผม เราจะไปดับด้วยปุ่มนะครับ กดล็อกนะครับ กดคลายล็อกครับผม เมื่อคลายล็อกแล้วนะครับ เราจะดับจากรีโมทไม่ได้ ต้องมาดับที่ปุ่มนะครับผม วิธีดับนะครับผม เหยียบเบรกนะครับผม กดปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้คือดับรถแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผม เราจะมาดูการใช้ปุ่มสตาร์ทกันนะครับผม นะครับ กดครั้งแรกนะครับผม ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สามเป็นดับ ครั้งแรกเป็นไฟ เอ ซี ซี ครับ ครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับ ถ้าจะสตาร์ทนะครับผม คือเหยียบเบรก กดสตาร์ทได้เลย อันนี้เราสตาร์ทแล้วนะครับ วิธีการดับนะครับผม เหยียบเบรก นะครับ กดสตาร์ท เรามาดูในกรณีที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เราสามารถลงไปทำธุระได้นะครับผม โดยการกดปุ่มล็อกนะครับผม อ่ารถสตาร์ทอยู่นะครับผม ผมกดล็อกครับ เราสามารถลงไปทำธุระใกล้ๆได้นะครับผม เมื่อเราทำจากธุระเสร็จนะครับ เราสามารถกลับมานะครับ โดยการคลายล็อกนะครับ เราเปิดเข้าไป สามารถขับไปต่อได้ครับผม ครับ ต่อมานะครับผม เราจะมาดูระบบความ safety นะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม รถล็อกอยู่นะครับ เมื่อถูกการโจรกรรมหรือการถูกขโมยนะครับผม อันนี้ ปลดล็อกโดยไม่ถูกต้องนะครับ โดยไม่ผ่านรีโมทนะครับผม ปุ่ม เห็นไหมครับ แค่เหยียบเบรกนะครับผม ระบบ safety ก็ทำงานทันทีนะครับ ปุ่มสตาร์ทใช้ไม่ได้นะครับผม นะครับ ไม่ขึ้นเลย เหยียบเบรกกดสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ระบบ safety แล้วนะครับ ต่อมานะครับผม เราจะมาดูฟังก์ชันเปิดฝาท้ายนะครับผม โดยกดจากรีโมทนะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม ฝาท้าย นะครับ เราจะกดจากรีโมทนะครับผม อ่า เสียงมอเตอร์ดังแล้วแสดงว่าประตูเปิดแล้วนะครับผม อ่า อีกรอบครับ นี่เปิดได้แล้วนะครับ